ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสูตรหลักสิบล่างนะครับเพื่อนๆสูตรหลักสิบล่างนะครับวิธีการคำนวณ มันง่ายมากเลยครับมันง่ายมากคือผมบอกแล้วว่าถ้าหากผมจะทำการคำนวณอะไรเนี่ยสูตรไม่ว่าจะเป็น2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น3ตัวบนผมจะใช้รางวัลที่1หรือรางวัลเลขท้าย2ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการคิด เรามาดูนะครับหลักสิบล่างสำหรับสมาชิกท่านใหม่ๆที่ ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับแล้วก็ยังไม่เคยทำความเข้าใจเกี่ยวกับสูตรนี้นะครับ ซึ่งบางทีเพื่อนๆถามผมมาว่าอาจารย์แล้วไม่อธิบายสูตร หลักสิบ2ตัวล่าง หลักหน่วย2ตัวล่างคือบางครั้งเพื่อนๆเข้าไปดูในคลิปวิดีโอที่มันสรุปแล้วนะครับมันสรุปเป็น2ตัวล่างแล้วเพื่อนๆไม่เข้าใจที่มา ที่ไปของตัวเลขก็ยังไงให้เพื่อนๆย้อนหลังไปดูได้นะครับย้อนหลังไปดูว่าผมได้ลงคลิปวิดีโออธิบายของตัวเลขทุกตำแหน่งที่มาได้นะครับ คือเพื่อความเข้าใจนะครับแล้วก็หากวันไหนที่ผมลงช้าหรือว่าเพื่อนๆอยากจะได้เลขไวๆนะครับก็ ให้เพื่อนๆจดไว้นะครับจดวิธีการคำนวณแต่ละสูตรไว้นะครับคือสูตรหลักสูตรเด่นล่างสูตร10ล่างสูตร10สูตรหน่วยล่างจดไว้นะครับพอผลสลากรางวัลออกปั๊บเนี่ยเพื่อนๆเอามาทำการคิดคำนวณได้เลยนะครับแล้วจะรู้ทิศทางในงวดถัดไปว่า มันจะมีเลขตัวไหนบ้างนะครับที่มีความน่าจะเป็นที่จะออกในงวดถัดไป ก็ยังไงก็ต้องให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าสูตรพวกนี้เป็นการคำนวณความน่าจะเป็นแล้วก็สูตรสถิติย้อนหลังนะครับโดยเอาเลขรางวัลที่เคยออกมาแล้วนะครับ แล้วหาวิธีการคำนวณให้มันเข้ากับ สูตรที่เราจะตั้งเป็นตัวคิดคำนวณไงครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบไม่ยาวเกินนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นความทำความเข้าใจให้กับสมาชิกท่านใหม่ๆผมเอาตั้งแต่งวดวันที่16เดือน3ก็แล้วกันนะครับ16เดือน3 16เดือน3เลขที่ออกนะครับคือ92คือวิธีการคำนวณง่ายๆเลยครับเพื่อนๆเอา9หลัก10แล้วก็2หลักหน่วยมาคูณกันเลยครับ เห็นไหมครับ92เท่ากับ9คูณ2คือเอาหลัก10และหลักหน่วยคูณกัน 9คูณ2ได้18 18เพื่อนๆ8มาตั้งเลยนะครับ8แล้วนับเพิ่มไปนะครับ9012เพิ่มไปอีก4ตำแหน่งนะครับจะได้เป็น89012แต่สำหรับสมาชิกท่านใหม่ๆก็ว่าอาจารย์ทำไมเลขมันมีถึง5ตัวครับอันนี้มันเป็นแนวทางที่ดีนะครับสำหรับตัวเลข5ตัวแต่ว่า เราก็ยังมีวิธีตัดให้เหลือจำนวนน้อยที่สุดละครับ คือเราจะทำจำนวนสูตรเต็มมาก่อนนะครับสูตรเต็มมาก่อนแล้วเราจะมีเลขไปตัดก็คือเลขเด่นล่างนะครับเอาไปตัดคู่ พอผลรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน4นะครับเลขที่ออกคือ80นะครับเห็นไหมครับหลัก10มาที่เลข8นะครับ ต่อมานะครับคิดดูว่ามันจะมาในทิศทางตัวไหนนะครับ80เอา8คูณ0มันเท่ากับ0เลยนะครับ8คูณ0เท่ากับ0 0เอามาตั้งครับนับต่อไปคือ1 2 3 4พอผลรางวัลงวดถัดไปนะครับออก40มานะครับหลัก10ของเรา คิดต่อเลยครับ4 0เอา4คูณ0เท่ากับ0เหมือนเดิมครับ0นับต่อแล้วครับ1 2 3 4เห็นไหมครับ ผลรางวัลงวดถัดไปออก35นะครับ35เลข3ก็มาอยู่ในตำแหน่งของหลัก10พองวดถัดไปนะครับ เราก็ใช้3คูณ5เท่ากับ15ดึง5มาเลยครับนับต่อไปคือ6 7 8 9พองวดถัดไปออกนะครับ5 3หลัก10เลข5นะครับหลัก10เลข5มาต่อกันเลยครับ5 3เอา5คูณ3ก็เท่ากับ15 5ดึงมาเลยครับ6 7 8 9นับต่อไปเลยครับ5 6 7 8 9ผลรางวัลออกนะครับงวดถัดไปออก6 1เห็นไหมครับ พองวดถัดไปนะครับใช้6คูณ1ก็เท่ากับ6 6นับต่อเลยครับ7 8 9 0แต่รอบนี้มันไม่มานะครับรอบนี้ไม่มาที่เลขที่ออกรางวัลออก47รอบนี้เขาไม่มานะครับ แต่ผมบอกแล้วนะครับว่าสูตรพวกนี้มันก็มีความ คาดเคลื่อนได้นะครับอาจจะผิด เพียงแต่ว่ามันเป็นแนวทางให้กับสมาชิกในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ผมเน้นย้ำทุกคลิปวิดีโอแล้วนะครับหากสูตรพวกนี้มันผิด1งวด2งวดอันนี้เราต้องให้โอกาสเขาก่อนนะครับ ถ้าหากมันผิดถึง3งวดเนี่ยพวกผมจะทำการยกเลิกสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันผิดถึง3งวดนี้พวกผมจะทิ้งไปนะครับผมไม่เอา คือคำว่า3งวดคือ3งวดติดต่อกันนะครับต่อเนื่องกันเลยคือไม่เข้ามาเลยถึง3งวดติดต่อกันอันนี้ผมยกเลิกนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วก็กลับมาเข้าอีก2งวดหรืออย่างเงี้ยผมยังใช้อยู่นะครับผมยังใช้อยู่ ก็ยังไงก็มาดูต่อนะครับในงวดถัดไปงวดที่ออก47นะครับเราใช้4มาคูณ7แล้วครับ4คูณ7 4 7 28นะครับ28เอา8มาตั้งเลยครับนับต่อเลย9012เห็นไหมครับ89012พอผลรางวัลงวดถัดไปนะครับงวดประจำวันที่1เดือน7ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ26หลัก10เรามีนะครับเลข2เห็นไหมครับเลข2มีนะครับหลัก10ของเรามาเลข2เรามาต่อกันเลยนะครับ เรามาดูแนวทางว่าหลัก10ในงวดของประจำวันที่16เดือน7ปี2560นะครับหลัก10ของ2ตัวล่างนะครับเพื่อนๆเน้นย้ำนะครับว่านี่คือคลิป2หลัก10ล่างนะครับ เลขที่ออกคือ2 6 2คูณ6เท่ากับ12ดึง2มาเลยครับ2แล้วนับต่อไปคือ3 4 5 6เราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าหลัก10ที่เราคำนวณได้คือ2 3 4 5 6ในงวดถัดไปมันจะมาหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิป2ตัวล่างไว้เท่านี้สูตร10ล่างไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับเพื่อนๆก็กด Subscribe ไว้ได้นะครับถ้าเกิดต้องการอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนฝูงของสมาชิกดูก็แชร์ได้นะครับคลิปวิดีโอผมทำเนี่ยเพื่อเป็น แนวทางให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยวไปเจอกันในหลักหน่วยล่างเลยนะครับสำหรับหลัก10ล่างไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ